สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะคลิปนี้ฉันจะให้ชื่อว่าก็เธอมันร้ายไงดำแจ๊ะเป็นเพราะเธอทีเดียวดำแจ๊ะฉันถึงต้องทำคลิปนี้ออกมา หาทัวร์ให้ทุกๆคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันคือเรื่องอะไรดำแจ๊ะร้ายตรงไหน ค่ะเมื่อเช้าหลังจากที่ดิฉันทำห่อหมกข่าวเสร็จแล้วก็เลยนึกได้ว่าคลิปของอีตุ๋ยที่ฉันเอาลงในห่อหมกข่าวเนี่ยอย่างที่บอกมันเข้าข้อเดี๋ยวลองส่งลิงก์ให้ดำแจ๊ะเอาไปดูซิบอกกำหนดเวลาว่าเออมีข้อความตรงแบบนี้แบบนี้มันเข้าไหมเอาให้ทนายดูแล้วก็เลยได้คุยกันนิดหน่อยก่อนที่นิดหน่อยจริงๆแล้วก่อนที่จะจากดำแจ๊ะบอกว่า เออเดี๋ยวหนูขอไปเตรียมตัวขึ้นไลฟ์ก่อนนะคะไอเราก็จ้าจ้าขายดิบขายดีนะ ก่อนจะไปจริงๆดำแจ๊ะเธอบอกว่ายังไงรู้ไหมคะเอ๊ะเดี๋ยวหนูไปโพสต์หลังบ้านแม่ยานดีไหมรักแม่ยานเลยแบบนี้ <laughs> เห็นไหมคะเห็นความร้ายของเธอไหมถ้าเธอโพสต์ดิฉันบอกเลยว่าทัวร์ลงกูแน่คืนนี้ไอ้ไหลเล่นกูหนัก <laughs> คืนนี้ต่อให้กูหนีบขายังไงกูต้องโดนแหกกี่อย่างแน่นอนดิฉันก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า อย่ากันนั้นเลยทำไมมึงจะยอมโดนทัวร์ลงอยู่คนเดียวลากเอาหลายๆคน ให้ทัวร์ไปจอดเผื่อจะกระจายกระจายกันไปได้บ้าง <laughs> ดิฉันก็เลยคิดทำคลิปอันนี้ขึ้นมาค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าดิฉันจะแจกทัวร์ไปที่ไหนบ้าง ค่ะก็ต้องขอบคุณขอบคุณในน้ำใจของ น้องหนูเจ้าน้ำเพชรนะคะที่มากดไลค์ให้กำลังใจมาพูดคุย เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันเราไม่ได้สนับสนุนให้ใครด่าใครแต่เรามาฟังเป็นอรรถรสเรามาดูว่าใครทำอะไรยังไงซึ่งน้องเจ้าน้ำเพชรก็ไปทุกช่องอย่างนี้อยู่แล้วให้กำลังใจทุกคนแต่คาดว่าการมาให้กำลังใจอย่างเปิดเผยแล้วก็ดังโดนอีฉันแขวนแขวนเสร็จก็แคป <laughs> แคปเอามาพูดเป็นคลิปด้วยงานนี้ดิฉันว่าคืนนี้เจ้าน้ำเพชรก็ไม่น่าจะรอดค่ะเพราะว่าคุณฟักกิ้งก้อยน่าจะเนื้อตัวสั่นโกรธโดยเฉพาะ คุณเจ้าน้ำเพชรเนี่ยหน้าตาดีซะด้วยอุ้ยฟักกิ้งก้อยงานนี้จะต้องชักดิ้นชักงออย่างแน่นอนค่ะคนแรกจะแบ่งๆทัวร์กันไปนะหนูนะอย่าอย่าถือโทษโกรธป้า <laughs> คนเรามันต้องเอาตัวรอดค่ะถ้าคืนนี้ไอ้ไหลเล่นป้าคนเดียวเนี่ยสงสัยป้าจะไม่ไหวเพราะว่าถ้าดับจะไปโพสต์เนี่ยนะ รักแม่ยานกอดกอดนะแม่ยานกูว่ากูตายแน่ค่ะทัวร์ลงกูตายแน่ดังนั้นแบ่งๆกันไปนะคะถือซะว่าเวทนาคนแก่ และถ้าทัวร์จะลงหนักขนาดนี้นี่นะคะ เราจะต้อง เราจะต้องพยายามยึดเอาชายผ้าเหลืองเอาไว้ให้ได้ เพราะบุญบารมีของพระอาจารย์น่าจะคุ้มครองดิฉันได้ขนาดไอ้ขาหมูกับเมียมันไปโกงแชร์มายังไปพึ่งบุญบารมีพระอาจารย์กลับมาผงาดกลับมาร่ำรวยได้แล้วงานนี้ถ้าทัวร์จะลงดิฉันอย่างนี้นี่นะคะถ้าพระอาจารย์ใช้บารมีพระอาจารย์ แบกรับทัวร์ไปด้วย วัดลานพระวัดดานพระอินทร์มีลานจอดรถกว้างไม่ใช่เหรอคะพระอาจารย์เจ้าขา เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะขออาศัยพึ่งใบบุญพึ่งผ้าเหลืองนะคะให้เป็นคุ้มครองอย่าเข้ามานะกูมีพระอาจารย์พล <laughs> ต้องแบบเอาพระขึ้นมาอย่าเข้ามานะกูมีพระอีฟักกิ้งก้อยมึงอย่าเข้ามานะ โดยเฉพาะพระอาจารย์พลบอกว่าพระอาจารย์ขออนุญาตเปิดแชทที่ได้ทักทายอันนี้เห็นไหมคะพูดตรงกันได้ทักทายมาแล้วป้าไม่ได้ตอบ ดิฉันก็เรียนพระอาจารย์ไปว่าพระอาจารย์จัดไปเลยค่ะเต็มคาราเบล <laughs> ช่วยกันรับทัวร์ไปนะคะพระอาจารย์ นอกจากนั้นยังมีอันข้างล่างที่พระอาจารย์บอกว่า ยิ่งคนพวกนี้เอาแชทหลังใหม่แชทของดิฉันมาเปิดยิ่งทำให้เห็นว่าดิฉันทำความดีความชอบในการตืบไอ้พวยไว้อย่างไร ถูกต้องค่ะพระอาจารย์วิเคราะห์ได้ถูกต้องมากแต่ยังไงคืนนี้ดิฉันขอพึ่งใบบุญพระอาจารย์นะคะแบ่งๆทัวร์กันค่ะ ส่วนคนที่สามก็คือนางมารร้ายนะคะนางมารร้ายก็เข้ามาเม้นเข้ามาพิมพ์แล้วก็พยายามจะ เยาะเย้ยถากถางว่าเธอแค้นนะแต่ใช่ไหมล่ะเธอแค้นคุณป้าก้อยใช่ไหมล่ะอย่างนู้นอย่างนี้นะคะดิฉันก็ตอบไปแล้วว่าแค้นไม่แค้นอะไรยังไงดิฉันบอกว่าไอ้ถึงได้เขาบอกว่าเธอแค้นมากเธอถึงได้ด่าด่าเขาใช่ไหมดิฉันอยากจะบอกว่า กูได้ด่าแล้วก็ได้แดก แล้วแถมยังได้กระชากหน้ากากได้สามเด้งทีอินวันอย่างเงี้ยทำไมจะไม่ด่าล่ะจริงไหมด่าแล้วค่ะ แดกด้วยหาด้วยเนี่ยดีไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องด่าแต่สังเกตให้ดีนะคะในเมนแรกปุ๊บคุณป้าก้อยคือพยายามจะปั่นว่าฉันเรียกเธออียงอียานอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่กับป้าก้อยเนี่ยฉันเรียกคุณป้าก้อยอันนี้เมนแรกนะคะเดี๋ยวไปดูอันที่สองค่ะ เมนแรกแค่คุณป้าก้อยนะคะเมนสองยังโอ้โหยังอวยยศ ยังอวยยศคุณป้าก้อยได้ไม่เด็ดพอ คุณท่านป้าก้อย <laughs> อันที่สองเป็นคุณท่านป้าก้อยถ้าดิฉันปล่อยหรือยาวไปกว่านี้อีกหน่อยอาจจะเป็นพระท่านเอ่อ สมเด็จนางเจ้าก้อยอาจจะกลายเป็นอะไรที่มันโอ้ยมหาราณีศรีมหาก้อย <laughs> เขาเรียกอวยยศอวยยศอีก้อยมันเคยอิจฉาดิฉันค่ะแต่ก่อนเนี่ย เราไม่ถูกกับทนายเดชาอาจารย์เดนั่นแหละที่เรียกเดเดนั่นแหละค่ะด่ากันไปด่ากันมาก็อีบุหลันอีบุหลันอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์เดไปพลาดท่าเสียทีทนายตั้มเขาให้เจอเรื่องคดีก็เลยเริ่มจากการที่ว่าต่อไปนี้ผมจะไม่เรียก คุณบุหลันอย่างนั้นอีกแล้วผมจะเรียกคุณบุหลัน ดิฉันก็บอกว่าโอ้ยเดเดอวยยศดิฉันอีก้อยมันอยากจะเนื้อเต้นบ้างอยากจะมีชื่อเสียงใน เฟซบุ๊ก ว่ามีคนมาอวยยศก็เลยให้คนชั้นต่ำคนกระจอกอย่าง อีนางมารร้ายเนี่ยมาอวยยศเป็นคุณท่านป้าก้อย <laughs> ตั้งเป็นตั้งคุณท่านป้าก้อยเป็นแอดมินก็ยังไม่พอนะคะต้องมาอวยมาอวยยศคุณท่านป้าก้อยเขาไม่มีช่องนะ เขาไม่มีช่องเธอก็เอาเธอเอาเขาไปขึ้นช่องเธอให้มาด่าตอบฉันสิ เธอรู้ไหมว่า ตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่แค่ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยอีคุณท่านป้าก้อยเนี่ยแอบไปเปิดกลุ่มลับ แล้วก็ด่าทุกคนยับไปหมดคนไหนทำอะไรไม่พอใจเด่นกว่าดีกว่าดังกว่าอีนี่ลากไปกินในน้ำหมดค่ะ <laughs> คุณท่านป้าก้อยกูหา ดังนั้น วันนี้ถ้าเกิดมีโพสต์หลังบ้านของดำแจ๊กขึ้นมาว่า รักแม่ยานจังเลยอะไรขึ้นมาเนี่ยให้เข้าใจนะคะที่ฉันต้องปกป้องตัวเองกระจายกระจายกระจายทัวร์กันไปค่ะลงกูคนเดียวเนี่ยกูจะโดนแหกกีไม่ไหว <laughs> นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ดิฉันอยากบอกอย่างนี้ คุณท่านป้าก้อยน่าจะวางแผนให้ไอ้ไหล กางแชทมาให้ดูซิเพราะไอ้ไหลมันอ้างว่าตอนนั้นน่ะที่ต้องด่าพี่สาวคนโตกับพี่เขยนะเพราะเหตุการณ์มันบีบบังคับนะเขาต้องให้ด่าเขาคือเขามาเสี้ยมให้ด่า ไอ้ไหลเปิดแชทที่ดำแจ๊โอนเงินให้เลย จะได้เป็นหลักฐานว่านี่ไงมันจ้างฉันด่าฉันรับจ้างด่านะแต่ฉันต้องใช้เงินฉันไม่มีเงินค่างวดรถ อีดำแจ้มันให้เงินฉันฉันก็เลยด่าเปิดเลยค่ะ เปิดเลยแชทที่ดำแจ๊โอนเงินให้กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยบอกไปเลยว่านี่ไงเห็นไหมมันรับฉันรับจ้างด่ามันจ้างฉันด่านะฉันไม่ได้อยากด่าฉันไม่ได้อยากเล่าเลยนะว่าพี่เขยฉันเยี่ยวกลางบ้านนะฉันไม่อยากเล่าเลยนะว่าพี่สาวฉันไปกี่สั่นอยู่ขอนแก่น โทรหาฉันฮัลโหลเนนมีที่ทำแท้งไหมบอกพี่หน่อยพี่ ท้องแล้วท้องไม่มีพ่อพ่อก็ไม่รับ เปิดเลยค่ะ ว่าอีดำแจ๊ะนี่แหละเอาเงินจ้างให้ด่าโอนไปกี่ครั้งกี่รอบได้เงินจากดำแจ๊ะไปเท่าไหร่ เปิดมาสิเปิดมาสิและอีตุ๋ยก็เหมือนกันนะคะ เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังฟังหัวอก เอ๊ะวันนั้นเสียงปืนใครนะ เสียงปืนใครนะทำไมพวกนี้คนพวกนี้แปลกนะคะ อีขาเบียดก็เหมือนกันแปลกมากเลยเสียงประทัดคอกแพะเนี่ยเสือกได้ยินโอ้โหรู้ แต่ไอเสียงปืนกลางซอยเนี่ยไม่ได้ยินเลยหรอกจะว่ากลางซอยก็ไม่ใช่สิเพราะเป็นบ้านหลังสุดท้ายท้ายซอย ไม่มีใครได้ยินเลยเหรอคะ ตาชาญไม่ได้ยินเหรอคะ ยายสมควรไม่ได้ยินเหรอคะ ว่าบ้านท้ายซอยตรงนั้นน่ะ มีเสียงปืนอะไรกัน เขายิงกันแน่แล้วใครยิงใครวะ นะคะลองเอามาเปิดสิคะ คุณท่านป้าก้อยเหมือนที่คุณท่านป้าก้อยมาเล่าให้ฟังว่า ลูกชายของย่าอาชิ กับลูกสาวของย่าอาชิ ตีกันไอ้ตัวพี่ชายลากปืนจะไปยิงน้องบ้านนี้มันเป็นอะไรของมันวะหมู่บ้านนี้มันมันโอ้โหมันทำไมมันเถื่อนขนาดนั้นวะมีอะไรมันลากปืนไปยิงกันพี่น้องแท้ๆเออแปลก อันนี้คุณท่านป้าก้อยมาเล่าให้ฟังนะคะย่าชิเท็จจริงประการใดดิฉันไม่ทราบและไอ้เรื่องที่ย่าชิไปเอาผัวเพื่อนที่รีสอร์ทเต่างอยอะไรนั่นก็คุณท่านป้าก้อยมาเล่าให้ฟังค่ะว่าขี่มอเตอร์ไซค์แบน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 นัดกับผัวเพื่อนไว้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์เทียบเลยมึงไปเอากับผัวกูบ่บ่เฮาเลิกบ่ได้ <laughs> ลองเปิดมาสิคะแชทพวกนี้เรื่องพวกนี้คุณก็มีไม่ใช่เหรอ ไอ้ที่ไปนั่งว่านะคะบางคนเนี่ยมานั่งพูดว่าอุ้ยเธอทะเลาะกับผัวเธอเสียงลั่นลั่น ถ้าเขาทะเลาะกับผัว คุณได้ยิน แล้วเวลาคุณทะเลาะกับผัวมีหรือเขาจะไม่ได้ยินจริงไหมคะ คนแถวนั้นมีหรือจะไม่ได้ยิน จริงไหมคะ ตอนนี้ดิฉันว่า อีตุ๋ยต้อง ปวดตับหนัก ผัวน่าจะด่าทุกวันเพราะอะไรรู้ไหมคะ ผัวกรีดยางอยู่ดีๆไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้อยู่ไม่อยู่ก็ลากเอาผัวมา เอาขนมปังปี๊บมาล่อ เฮ้ยผัวมานี่ ผัวมานี่ไอ้นี่ก็เห็นแกกินกันอันนี้มีขนมปังปี๊บมาแล้วมาแล้วมาเพ่มาเพ่มาเพ่ไอ้นี่ก็มาเปิดถังขนมปังปี๊บได้ปุ๊บแดกไปด่าไปแดกไปด่าไป อีตุ๋ยก็ถ่ายคลิปไว้ ทีนี้มันปัญหามันคืออย่างนี้ ถ้าคุณเล่นแต่เฉพาะสีเหลือง คุณก็รอดค่ะแต่บังเอิญ ไอ้ผัวเมียคู่นี้มันเล่นสีดำด้วยเนี่ยสิ สีดำ เขาอำมหิตกว่าที่คิดนะคะ เขาต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเขาใช้สิทธิ์ของเขา พวกคุณถึงไม่รอดทีนี้ตอนนี้ผัวก็ต้องคิดสิว่ากูอยู่ของกูดีๆแท้ๆอีเมียจันเวนถ้วยตะไลเนี่ยมาลากให้กูไปด่าเขาเพื่อจะช่วยน้องมึงแล้วกูก็ต้องซวยโดนคดี นี่แหละค่ะที่มาของ เสียงปืนเสียงทะเลาะ ป่านนี้คงเครียดแล้วโอ้โหไหนจะต้องค่าทนาย ไหนจะต้องการเดินทางไปนู่นไปนี่ขนาดจะ เอ่อให้เมียไปเฝ้าพ่อตายังต้องขอค่าน้ำมันจากพ่อตาเค็มกันขนาดนี้แล้วถ้าจะต้องลงทานขึ้นลงขึ้นศาล มันจะต้องขึ้นอย่างนี้นะคะคือต้องไปหาตำรวจก่อน <coughs> จากตำรวจก็ต้องส่งไปอัยการ ที่ที่จังหวัดมุกดาหาร ถ้าอัยการมีการสั่งสอบเพิ่มก็ต้องกลับไปกลับมาไม่จบถ้ามันยืดเยื้อหน่อยกลับไปกลับมาหลายรอบค่ะหลายรอบหลายรอบ จากนั้นพอไปถึงอัยการแล้ว ถ้าอัยการตัดสินใจยังไงอัยการก็ต้องนำส่งศาล ก็ต้องไปนำส่งศาลวันนำส่งศาลอัยการอาจจะมีการ ให้วางประกัน ให้อะไรอาจจะมีตรงนั้นหรืออาจจะไม่ต้องวางประกันก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะแต่ต้องเตรียมเอาไว้เพราะถ้าถ้าเขาเกิดจะให้วางเงินประกันศาลบอกให้วางเงินประกัน ถ้าไม่เตรียมไว้ก็คุกค่ะคุก จากนั้นก็จะมีวันพอศาลรับฟ้องไปก็จะต้องมีวัน นัดพร้อมสอบคำให้การ ไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่รีบรับสารภาพ ไม่รีบจบไม่รีบนั่นก็จะต้องมาอีกรอบหนึ่ง อย่างที่ไอ้ไหลมันว่านั่นแหละค่ะ แต่ถามว่าคนเป็นโจทก์เนี่ยเขาเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนเพราะอะไร เพราะคนเป็นโจทก์ อย่างเนี้ย เขาไม่ต้องไปก็ได้นะในในจุดนัดพร้อมเพราะเป็นเรื่องของของอัยการ แต่เวลาโจทก์ถูกเรียกตัวขึ้นมาเป็นพยานอันนี้ก็ต้องไปเพราะเป็นพยาน ไปเบิกความเบิกคำแต่คนที่เป็นจำเลยต้องไปทุกนัดค่ะต้องไปทุกนัด ดังนั้น ตอนนี้ ผัวอีตุ๋ยน่าจะบอกโอ้โหอีจังเวนถ้วยจะไรอีเมียชั่วชาติ กูก็ทำงานงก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 มึงก็เก็บแต่เงินกูที่ไม่เคยได้กินดีอยู่ดีอะไรกับเขาเลยนี่ลากกูไปช่วยด่าคนอื่นช่วยด่าให้น้องชายแล้วตอนนี้กูโดนคดีเนี่ยน้องชายมึงจะมาจ่ายเงินให้กูไหมอีตุ๋ยคิดด้วยนะ คุณโดนคดีเพราะคุณช่วยไอ้ไหล ช่วยไอ้ไหลด่า ไอ้ไหล กับ อีแม่กำมะลอของมันเนี่ยจะมาจ่ายเงินให้คุณไหม จะหาทนายให้คุณไหมจะจ่ายเงินให้คุณไหมจะช่วยเหลืออะไรคุณไหมช่วยค่าน้ำมันบ้างไหม คิดดูดีๆค่ะ เพราะฉะนั้น ลองสิลองเอาเรื่องแชทที่ได้รับเงินจากสาวิตรีมาออกมาให้ดูคุณจะได้เอาไปอ้างนี่ไงนี่ไงมันโอนเงินให้ฉันตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยนะมันจ้างฉันด่าเอาไปอ้างได้ไง เอาไปอ้างได้ค่ะ